การบินไทยเงินสดไม่พอจ่าย แจ้งพนักงานเสียสละลาออก การบินไทยแจ้งพนักงาน เงินสดไม่พอจ่ายเงินเดือน ต้องรอจนกว่าศาลเห็นชอบแผนฟื้นฟู จำเป็นต้องเร่งลดค่าใช้จ่าย เปิดโครงการร่วมใจเสียสละเพื่อองค์กร 2 โครงการ ตั้งแต่ 19-28 ตุลาคมนี้ ให้สมัครใจลาออก ทำงานวันสุดท้าย 30 พฤศจิกายนนี้ หรือเลือกลาหยุดยาว 6 เดือน รับเงินเดือน 20% ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายชาญศิลป์ตรีนุชกร รักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ออกประกาศลงวันที่ 16 ตุลาคม 63 เรื่องประกาศโครงการร่วมใจเสียสละเพื่อองค์กร พ.ศ. 2563 โดยระบุว่าตามที่คณะผู้ทำแผนฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทยได้จัดประชุมเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาได้อนุมัติหลักการและดำเนินการโครงการร่วมใจเสียสละเพื่อองค์กร พ.ศ. 2563 เงินสดไม่พอจ่ายเงินเดือน เนื่องจากบริษัทประสบปัญหาขาดทุนยาวนานมาโดยตลอด จนทำให้บริษัทมีหนี้สินล้นพ้นตัว อีกทั้งสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทำให้บริษัทไม่สามารถทำการบินได้ตามปกติ จนที่สุดบริษัทต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการภายใต้พระราชบัญญัติล้มละลาย และปัจจุบันผู้ทำแผนกำลังจัดทำแผนฟื้นฟูกิจการเพื่อให้ที่ประชุมเจ้าหนี้และศาลล้มละลายกลางให้ความเห็นชอบ แต่ในสภาพการปัจจุบันที่บริษัทยังไม่ทำการบินได้ตามปกติทำให้บริษัทไม่มีรายได้จากการทำการบิน ในขณะที่บริษัทยังคงมีรายจ่ายมากมาย อันรวมถึงรายจ่ายเงินเดือนพนักงาน แม้ว่าพนักงานจะร่วมกันเสียสละเข้าร่วมโครงการ Together We Can แล้วก็ตาม และพนักงานอีกหลายๆฝ่ายได้ร่วมมือร่วมใจหารายได้เสริมให้แก่บริษัทในระหว่างนี้ แต่เงินสดที่บริษัทมีอยู่ณขณะนี้อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้บริษัทสามารถจ่ายเงินเดือนพนักงานไปจนถึงเวลาที่ที่ประชุมเจ้าหนี้และศาลล้มละลายกลางจะให้ความเห็นชอบต่อแผนฟื้นฟูกิจการ ดังนั้นบริษัทจึงมีความจำเป็นต้องขอให้พนักงานร่วมใจกันเสียสละเพื่อองค์กรกันอีกครั้ง โดยบริษัทได้จัดทำโครงการร่วมใจเสียสละเพื่อองค์กรพ.ศ. 2563 ขึ้นในการนี้บริษัทขอขอบคุณพนักงานที่ได้ร่วมเสียสละแก่บริษัทเรื่อยมา และขอบคุณพนักงานที่จะร่วมใจเสียสละในการสมัครเข้าร่วมโครงการนี้อีกครั้ง บริษัทตระหนักดีว่าหากไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจเสียสละจากพนักงาน การฟื้นฟูกิจการจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่แท้ โดยผู้สมัครเข้าร่วมโครงการต้องเป็นพนักงานที่บริษัทว่าจ้างในประเทศไทยเท่านั้น แต่ทั้งนี้ไม่รวมพนักงานที่อยู่ระหว่างการทดลองงาน บริษัทจัดทำโครงการร่วมใจเสียสละเพื่อองค์กร 2 โครงการ ประกอบด้วย 1 โครงการร่วมใจจากองค์กร 2 โครงการลาระยะยาว ซึ่งพนักงานที่ร่วมโครงการนี้จะมีสิทธิสมัครร่วมใจจากองค์กร Mutual Separation Plan B โดยพนักงานมีสิทธิ์เลือกสมัครโครงการใดโครงการหนึ่ง หรือตัดสินใจสมัครทั้ง2โครงการก็ได้ ทั้งนี้บริษัทมีดุลยพินิจแต่เพียงฝ่ายเดียวในการพิจารณาอนุมัติว่าพนักงานจะได้เข้าโครงการใดตามที่บริษัทเห็นสมควร บริษัทเปิดให้สมัครเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 28 ตุลาคม การพิจารณาโครงการร่วมใจจากองค์กรให้พนักงานทราบวันที่ 20 พฤศจิกายน 63 และโครงการลาระยะยาวจะแจ้งผลภายใน 30 ตุลาคมนี้สำหรับโครงการร่วมใจจากองค์กร เป็นโครงการที่ให้พนักงานเสียสละ โดยแสดงเจตนาเข้าร่วมโครงการและลาออกจากบริษัท ซึ่งพนักงานที่ได้รับการอนุมัติจะได้รับผลตอบแทนดังนี้ 1. เงินตอบแทนตามโครงการในอัตราเทียบเท่ากับค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงาน ระยะเวลาการทำงานตั้งแต่ 30 วัน ถึงสูงสุด 400 วัน 2. เงินตอบแทนพิเศษเพิ่มเติมเท่ากับ 1 เดือนของเงินเดือนสุดท้าย 3. เงินสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่ไม่ได้ใช้ หากมี ตามข้อกำหนดและเงื่อนไขของระเบียบของบริษัทที่เกี่ยวข้อง 4. เงินบำเหน็จหรือเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เฉพาะพนักงานที่มีสิทธิ์ได้รับตามระเบียบของบริษัท หรือกองทุนที่เกี่ยวข้อง และเป็นไปตามข้อบังคับและเงื่อนไขของระเบียบของบริษัท หรือกองทุนที่เกี่ยวข้อง 5. ภาษีเงินได้ บริษัทจะรับภาระเสียภาษีเงินได้ให้เฉพาะพนักงานที่มีสิทธิ์ได้รับตามระเบียบของบริษัทที่เกี่ยวข้อง โดยพนักงานที่ได้รับอนุมัติให้เข้าโครงการจะมีผลให้ลาออกตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 63 โดยพนักงานจะทำงานวันสุดท้ายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 63 สำหรับการจ่ายเงินตอบแทนโครงการในอัตราของเทียบเท่ากับค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงาน เงินตอบแทนพิเศษ 1 เดือน เงินสำหรับวันหยุดประจำปีที่ไม่ได้ใช้ ส่วนนี้จะแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนเข้าบัญชีเงินเดือนพนักงานทั้งหมด 12 งวด ในอัตราเท่ากัน โดยจ่ายงวดแรกภายในเดือนมิถุนายน 64 กรณีเงินบำเหน็จสำหรับพนักงานที่มีสิทธิ์ได้จะจ่ายครั้งเดียวเข้าบัญชีเงินเดือนของพนักงานภายในเดือนมกราคม 64 ส่วนเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจ่ายตามข้อบังคับของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ทางเลือกที่ 2 ลายาว 6 เดือน รับเงิน 20% ส่วนโครงการลาระยะยาวและร่วมใจจากองค์กร Mutual Separation Plan B พนักงานที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการและได้รับการอนุมัติจากบริษัทที่จะลาระยะยาวตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 63 ถึง 30 เมษายน 64 รวมระยะเวลาการลา 6 เดือน พนักงานจะได้รับเงินรายเดือนตลอดระยะเวลาลาในอัตรา20%ของเงินเดือนสุดท้ายหรือของเงินเดือนเดิมของพนักงานก่อนการปรับลดหากพนักงานเข้าร่วมโครงการต่างๆของบริษัทโดยพนักงานจะไม่ได้รับเงินสิทธิประโยชน์และสวัสดิการอื่นๆนอกจากเงินเดือนตลอดระยะเวลาลาทั้งนี้ระหว่างระยะเวลาลาพนักงานยังคงเป็นพนักงานของบริษัทและจะต้องรักษาภาพลักษณ์ของบริษัทให้ดีอยู่เสมอทั้งนี้พนักงานจะต้องไม่ทำงานหรือดำเนินการใดๆที่เป็นการแข่งขันกับกิจการของบริษัทหรือการกระทำสิ่งใดที่ขัดต่อผลประโยชน์ของบริษัทไม่ว่าโดยตรงหรือทางอ้อมยกเว้นได้รับการอนุมัติจากบริษัทเป็นลายลักษณ์อักษรนอกจากนี้พนักงานที่ได้รับอนุมัติเข้าโครงการ LW20 มีสิทธิสมัครใจเข้าร่วมโครงการจากองค์กร Mutual Separation Plan B โดยบริษัทจะประกาศเปิดรับสมัครอีกครั้งในเดือนมีนาคม 64 และจะให้พนักงานลาออกตามโครงการมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 64 ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ